กาดามนี่ไซส์ประมาณเท่าเลยครับนี่โล,โลอยู่อ่ะครับบ่แสดง,งว่ามันมีป่าอยู่เนาะไ้ไหลยายอ่ะเป็นโลสองสามโลอยอมมือนี่เข<อ>าท่าอยู่ ก็ได้กินฟั่งพุนได้ครับฟังพุนมานำกันมาตกไปอยู่ฟั่งนี้เมาจาบ้านไห้ครับนี่ในเมืองวะเขามาจากนครแต่ละเขาในเมืองวะรับแขกเหรอแม่นี่จอบเปิ่งอย่างนีุ้ดคันเบสเป็นแสนเม่นนี่นนี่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 ดิงดิง มีตัวย่ออืมตัวน้อยกระบะน้อยเนี่ยซ่อมนี่แหละครับาอซ่อนี่ก็ไซใหญ่เลยเนาะอาแล้วนับหนึ่งรับแขก <laughs> ตัวแรกอะนนี่เพิ่งลงหรอลงนานแล้วอ๋อชมผลงานเลยแม่ไ ผลงานวันนี้ท,อทอั้วทั้วฮัทกระตหญ่อยู่ดิปลาเลยครับตัวนี้นปลานกเขาต,ตัวใหญ่นี่เนื้อเขาโอ้ไซโลอยู่ดิอืมเยี่ยม yeah. สุดยอดเอาอันนี้นั่งเก๋าเลยครับเก้าโมง มนคัดีประกอบเ็ดอยงแช่วงช่วงที่มันกินเนี่ยครับเป็นช่วงนช่วงเช้ากับบ่ายป่ะช่วงเช้าช่วงเช้ากินดีบอ้ยี่ยมใส่ยี่ห้อนะครับสามอยางสี่ยามือนี้เป็นมือนี้เป็นแนวทรงเด็ดเนาะ โอ้บัดไซสบิกบ๊กบิก๊กกินมาเอาขึ้นเลยแบบนี้แก่เขาฟังหมดเลยเนาะบรรยากาศดีค,ดครับวันนี้ฟังพุูนเลยครับเป็นกระเข้าอยู่ฝังนึ่งไม่ได้คุยกันเลยครับผมเขามัแมน <c oughs> โอ้มันก็นตัวใหญ่อยู่กันนึกว่านึกว่าได้ตัวสองสามนิ้วนี้